ไข่มุก ดูมัน ไข่มุกปะ ว่าไงดำ ไอ้ฟัก ไป เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน ไปไหน ดูดูดูมันยังเป็นอย่างนี้ยังไปไล่ไก่เลย มึงเจียมตัวไหมเนี่ย ไข่มุก ไปไป กัด ไปเข้าบ้าน ไปเร็วๆไม่ เข้าบ้าน ดูดู ไข่มุกไปเร็วๆ ไข่มุก สน กอดเนาะกอดเนาะกอดเนาะ ดูดู ดู กอดเนาะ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 แม่แม่ สนสนสนโอ้ย ไข่มุก โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมันเจ็บเข้าบ้านเดี๋ยวนี้